จะเอ
น่านะครับ เสียบบ่ โชว์พี่น้องเนี่ย
ผู้แสบครับ
สูบมิมปิ้งดูดนิ้วไปได้เลยครับเนี่ย
หวานเกินครับ
ของแซ่บครับ น้ำผึ้งเดือนหามหวานอยู่แล้วครับ โชว์
อะ
<laughs> อ่ะเอาอีกหนึ่งสองสาม
อะ
<laughs> ทินครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
หวานเกินเจ็บคอ
ว่าไงให้ <laughs> สวัสดีครับผม มื้อนี้หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่น กับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้มันมืดค่ำมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมเลยบ่ได้ออกป่าครับ แต่ว่ามื้อนี้จะมามี เมนูเห็ด ครับผม นี่ครับ ใครครับชื่ออะไรครับ
คือต้นกล้าครับ
ชื่อต้นกล้าต้นกล้าจะทำอะไรครับ
ปิ้งข้าวหมิ่งครับ
ปิ้งหางมิมครับนี่ครับร้านปิดเทอมครับ เราจะปิ้งหางมิมกินกันครับผมไปครับเราจะเป็นตรงไหนครับผมไป ปิ้งหางมิมครับผม ดังไฟครับผม โอ้ย แค่นี้แหละโอ้ย โอเคโอเค โอเคครับไปครับผมนี่ ตัดใบตองกันครับ ง่ายๆเป็นต้นกล้า
ทางก็เริ่มเลยครับ
มันก็เริ่มเนาะ นี่ครับของกินอาหารป่าครับ สมัยเด็ก ผมต้องเคยกินครับผม มีขนมดุ่มขนมกินคือสมัยนี้ครับ ปิ้งง่ายๆนะครับผม ใส่ใบตอง
ใส่ใบตองสองใบท่านผู้ชม
ปิ้งง่ายๆนี่แหละ
มีแต่คือเป็นจะโค้งใช่ละ
แต่คมหลาย <laughs> ครับผม นี่ปิ้งกันง่ายๆครับผม
ปีนครับ
ปิ้งง่ายครับผมไปครับ โอ้ยแซ่บวะ
เสียบครับ
โอ้กินยัง
มะม่วงครับ
โอ้ผมมองยังคือ
มะม่วงมันครับ
โอ้ยแซ่บวะ
เสียบครับ
ยกนิ้วเห็นไหมแซ่บวะโอ้ยตึงสุดสุด <laughs> รอครับรอปิ้งมิมครับให้สุก
จะเอ
<laughs> น่านะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ปิ่งบิ่มครับ
ปิ้งนี่ครับอ้าวปิ้งครับปิ้ง
นี่แหละครับไฟ
อ้าวไฟครับผม ให้ต้นกะ โอ้ครับพี่นี่ เชฟน้อยๆครับมันนี่ กินอาหารป่าครับมันนี่
กดไลค์ให้ด้วยนะครับไลค์หนึ่ง
ไลค์หนึ่งช่องไหนครับ
ช่องชลัดพัฒทินครับ
หนุ่มจักรรัตน์พัฒทินครับลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> โอเค ปิ้งปิ้งปิ้ง
ว้าวหอมมากครับ
หอมเลยนะ เอาพริกพริกพริก
คราวเดียวร้อนแล้วครับท่านผู้ชม
นี่เชฟน้อยครับเชฟน้อย
ไม่ธรรมดาครับ
นี่ธรรมดาครับ หอม
เมื่อกี้กินมะม่วงโคตรอร่อยเลย
<laughs> อร่อยสุดๆเลยเขาบอก
หอมมากครับ
น้ำลายสอเลยครับ <laughs> ใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง
ว่ามันสุกแล้วบอกครับพี่น้อง
บอก อีกจักน้อยจักน้อยมันไอ้เรื่องหอมกว่านี่ หิวแล้ววะ
ย่างครับ
<laughs>
มันหอมครับ
มันหอมโอ้ยย่อยวนไหล อีกนิดครับอีกนิด
อุ้ยว้าวนั่น
เฮ้ยสุกยัง
สุกแล้วครับ
โอ้ยหอมวะ
หอมครับ
โอ้ยไก่ละเอาอีกน้อยอีกน้อยปิ้งอีกน้อยให้มันหอม โอ้ยอยากไหล
รอรอบ้าง
สุกแล้วครับผม มาลองใส่แล้วครับใส่ถาดนะครับผม มาเบิ่งกันครับว่า ไปเอ้ยใหม่หน่อยหนึ่งครับแต่โอ้ยหอม หอมหอมหอมนี่ครับ โอ้ตากินวะครับผม โอเค
อุ้ยหอมครับ
โอ้ยตากินปะครับ
น่ากินครับ
โอ้ยไปโอ้ยเดี๋ยวกินโชว์พี่น้องหน่อยเด้อต้นกล้า โอเคปะ
โอเคครับ
โอเคโอ้โหสุดยอด <laughs> มาครับ กินฮังมิมน้ำกันครับผม กับต้นกล้าสองคนครับ ใช่ไหมต้นกล้า <laughs> กินนี่กินโชว์พี่น้อง
ใช่ครับ
โอ้ย หอม อ่ะต้นกล้าลองชิมดู ลองชิมดูลองชิมดู
โอ้ย ห่างใจ
หังใหญ่เลยหอมนี่
ห่างไงครับ
อ่ะชิมชิม โอ้
แซ่บครับ
แซ่บ น้ำ ได้แซ่บนี่ครับ น้ำผึ้งครับผมเดือน 5ครับผมที่คั่นไว้ครับผม กินไหมดมนี่หอมนี่
หอมครับ
นี่ครับ เอาลาดเลยครับ ลาดเยิ้มๆครับผม แซ่บปะ โชว์พี่น้องเนี่ย
อุ้ยแซ่บครับ
โชว์น้ำมึง จิ้มนิ้วดูดนิ้ว <laughs> แซ่บส้มตำดูดนิ้วของสูบมิมปิ้งดูดนิ้วไปได้เลยครับเนี่ย กิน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  ครับผม
หวานเกินครับ
ของแซ่บครับ น้ำผึ้งเดือน 5มันหวานอยู่แล้วครับ <laughs> แซ่บ อร่อยไหมต้นกล้า
อร่อยครับ
ยกนิ้วให้หน่อย ไม่ครับของอร่อยโอ้ อ่ะอันนี้ โชว์ อ่ะเอาอีกหนึ่งสองสาม <laughs> ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมครับผม วันนี้กับพาหลาน มาปิ้งมิมกินครับผมบางๆอาหารปลาหลานไม่เคยกินครับ เพราะเด็กสมัยนี้ไม่เคยกิน บ่คือสมัยเขา30-40 ปีที่แล้ว นี่ครับของปลาอาหารว่างเป็นขนมได้เลยครับเพราะว่าขนม มีกินนะครับแต่ก่อนไปกินได้อาหารป้างสิแหละครับผม กับพาพี่น้องมาล้ำลึกความหลังครับผม เพื่อมากิน ทั้งนิ่มปิ้งน้ำกันครับผมโลนซ้ำ <laughs> โอ้ยยศซ้ำ <laughs> ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
หวานเกินเจ็บคอ
ว่าไงให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไหน
ช่องชลัด
หนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นด้วยนะครับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ